การค้นคว้า และก็การชี้แจงแถลงไขหรือการให้เหตุผลที่ถูกตาม ตรรกะ อย่างมากที่สุดนั่นเอง ดังนั้นการเรียนสูงเนี่ยนะคะมันเป็นการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่งนะ ซับซ้อนนิดหนึ่ง นะคะแต่ว่ากระบวนการที่เขามองโลกเนี่ยนะคะมันจะเหมือนเหมือนลักษณะว่าเรียนมาเยอะก็จะรู้นะคะโลกแบบละเอียด ลึกซึ้งตามเท่าที่มันมันเป็นอยู่ดังนั้นคนที่จบในระดับที่สูงเนี่ยมักจะเป็นผู้ที่วางอารมณ์ของตนเองได้แบบสุนทรียะคืองดงามสวยงามแล้วก็วางตนเองในแบบที่มันควรเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งสิ่ง สิ่งที่ได้จริงๆน่ะนะคะในระดับปริญญาเอกเนี่ยไม่ใช่เพียงใบปริญญานะคะหรือเกียรติที่ตนเองได้รับเท่านั้นนะเกียรติที่เราจะอาจจะได้รับจากสังคมจากชุมชนจากประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่มันมีอะไรที่มากมายกว่านั้นนั่นก็คือทักษะ นะคะทักษะของความเป็นด็อกเตอร์นะคะความคิดนะคะและความเข้าใจชีวิตซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะคะทักษะความคิดและความเข้าใจชีวิตนี้เองจึงเรียกว่าเป็นการบ่มเพาะนะคะเป็นการบ่มเพาะเป็นการ มันเหมือนเป็นลักษณะของการตกตะกอนแล้วก็เห็นความจริงของของของสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างมีเหตุมีผลถูกต้องตามตรรกะมากที่สุดจะไม่พูดอะไรโดยอารมณ์นะคะจะไม่กระทำสิ่งใดๆโดยอารมณ์หรือจะทำสิ่งใดๆโดยขาดการวิ พิจารณาหรือ ขาดความการควบคุมที่มันถูกต้องนะคะอย่างเช่นการแสดงอารมณ์บางอย่างอย่างเช่นคนกำลังแสดงความคิดเห็นของเขามาอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วเราก็จะคิดแค่ว่าความคิดของเราเนี่ยถูกต้องที่สุดเอาเราเป็นเอาเราเป็นแกนกลางของโลกนะคะคนอื่นจะยกเหตุผลมายังไงก็ช่างแต่ความคิดของฉันถูกต้องที่สุดแล้วมันจะจบลงอยู่ที่ความคิดของฉันโดยที่ คนบริเวณนั้นนะคะที่เขาอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เรียนสูงเท่าเรานะก็อาจจะไม่มีข้อโต้แย้งใดๆอาจจะมีความลังเลและความสงสัยอยู่นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ ตีโกเข้าตัวเองแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นการที่คนเรียนจบในระดับที่สูงเนี่ยเขาจะรู้การผ่อนสั้นผ่อนยาวเขาจะให้แต่ละฝ่ายแสดงหลักการแสดงเหตุผลของแต่ละฝ่ายมีฝ่ายเสนอก็เสนอมามีฝ่ายค้านก็ค้านมา ฝ่ายเสนอมีเหตุผลอย่างไร ฝ่ายค้านมีเหตุผลอย่างไร แล้วก็เอาเหตุผลทั้งสองอย่างนั้นมาทำประชาพิจารณ์ ร่วมกันว่า สังคมชุมชนต้องการอะไร และสิ่งที่เรากำลังพูดมากันทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องหาข้อสรุปแล้วก็ลงคะแนนว่าเอาหรือไม่เอาผ่านหรือไม่ผ่าน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แบบเนี้ยมันประเทศมันจึงไปได้ ประเทศมันจึงพัฒนาได้ ดังนั้นคนที่เรียนสูงเขาก็จะมีศักยภาพทางความคิด มีการ พิจารณา มีการวิเคราะห์ต่างๆของเขาตามเหตุตามผลนะคะ ตาม logic นะคะ จะคิดตาม logic ต่างๆได้ แต่ทั้งนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นได้ทุกคนนะ ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละขั้น แต่ละท่านแต่ละคน อย่างเช่น ประสบการณ์คนเขียนหนังสือเยอะ อย่างเงี้ยค่ะ ประสบการณ์คนอ่านเยอะ ประสบการณ์